ครับ อันนี้ ประกอบครับชิ้นส่วนของเกศกษัตริย์มันจะหงายขึ้นนะครับ มันจะหงายขึ้นข้างบน ตอนนี้นี่กำลังเห็ดอยู่ครับ นำโดยหัวหน้าทีมครับเพิ่น ประกอบมีความชำนาญเพิ่นมีความชำนาญกว่าหมู่ ก็อาศัยเพิ่นแหละครับบอกขั้นตอนให้ ให้เฮ็ดน้ำเพิ่นครับซอยกันหลายคนครับ เพิ่นใช้เวลาแป๊บหนึ่งได้สามแล้วครับ ส่วนผมเนี่ยได้อันเดียว เพิ่นได้สาม นะครับนี่กำลังกำลังประกอบครับ รวมทั้งเบิดนี่แปดครับแปด แปดเสา ตอนนี้ได้ไปหกครับเพิ่นสามแล้ว ประกอบเข้าพอหลังจากที่ประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนี่จะเห็ดขัตตะมอญ ซึ่ง มันจะแตกต่างกันแค่ ตัวนั้นจะคว่ำลงครับตัวนี้จะหงายขึ้นเท่านั้นเองครับ กำลังเห็ดครับอันนี้ ส่วนความหมายเนี่ย ผมเองก็บ่มั่นใจเข็นเว้าไปพยานมันผิด แต่ว่า ก็เฮ็ดตาม จารีตประเพณีของชุมชนของเฮานี่แหละครับ กำลังประกอบเขาครับอันนี้ ชิ้นส่วนที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ประกอบเข้าไปในเกศกษัตริย์ครับ เกศาสตร์ไว้แล้วครับ
มืด
อันนี้เป็นขั้นตอนของการ อันนั้นครับ ของการประกอบครับ แต่ยังหมดเสร็จแค่นี้แล้วก็เอาเข้าไปซะก่อนครับ พอเข้าไปแล้ว ยังสิ หาไม้มา นั่นครับมาขัดเอาไว้อีกทีนึง
มามารับก็หาเวียกเฮ็ด นุ้ยเว้าไปแหละ ทำท่าบ่จัก โอ้ย
ไอ้รุ่นนี้ได้เมียแล้วเป็นคนหู้ผู้ดีแล้วบ่ได้ไปใกล้เขา เออคนเป็นคน
เอาเอาเขาไว้สักก่อนครับเดี๋ยวเสียเอา ใส่ที่หลังครับ
เล่นมันแน่ดาว
น
เพิ่นได้เมียแล้วเพิ่นบ่จักบ้านพนา
จะใส่ไม้ทุกนี้ คัดไว้ที่หลังครับ
กินได้อยู่หรือว่าน้ำเปล่า
อันนี้เป็นขั้นตอนของการประกอบครับ มันตอกไล่แล้วนะครับ ตอกไล่คัดไว้เพื่อบ่ให้มัน ขยับครับ ส่วนปลายแหลมๆตรงนี้นี่ ยังสิประดับด้วยดอกไม้ครับวันนี้ ก็จะเป็นดอกดาวเรืองครับ
ไปแต่หน้าสวนค่ะ หน้าสวนแล้วก็กำนัน
ก็กำลังทำกันอยู่ครับ
บ่ได้ไปดอกบ้านอื่นบ่ได้ ไปแต่กำนันกับหัวหน้าส่วนราชการกับกำนัน กำนันทุกตำบล
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับของการประกอบเกศกษัตริย์ครับ
เลี้ยวระบบ
เอาไม้ตัวนี้คัดไว้แค่การประกอบนะครับแต่การประดับตกแต่งในอีกอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ดอกไม้คัดกันไว้ครับอันนี้
ใส่ไล่นี่ก็ลงลงลืมลืม
อันนี้เป็นการขั้นตอนของการประกอบครับซึ่งแต่ละตัวก็เฮ็ดคือการเบิดนี่แหละครับ ตอกไม้คัดไปด้วย สุดท้ายเขาก็ตัด ตัดไม้ตรงนี้ออกครับให้มันเสมอกับอันนี้ ก็จะเกิดความสวยงามครับก็แค่นี้แหละครับคือการประกอบ ส่วนที่เหลือก็ในวัน จัดตั้งองค์กฐินเนี่ยจะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ครับตรงนี้นะ ในส่วนนี้ ทุกชิ้นจะประกับ ประดับด้วยดอกไม้ครับ จะเป็นดอกดาวเรืองนะครับ ใส่ นะครับ
เนาะ
นี่ ภาษาชาวบ้านเพิ่นเอื้นว่าขัตตะมอญครับ ที่เสร็จไปแล้วนะเพิ่นเอื้นว่าเกกษัตริย์ เวลานำไปประดับนี่ ก็ คู่กันครับ มัดเอาไปยืน อ่ามันก็ มันตรงกันข้ามครับ แต่ทุกอย่างน่ะ คือกันอยู่ครับเพียงแต่ว่าเวลาจัดเข่าเสามันนี่ ตัวหนึ่งขว่ำตัวหนึ่งหงายครับ
อันนี้
ปานเพลงไว้พุทธนะครับ ผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนคว่ำ อันนี้คือการเกกษัตริย์ขัตตมอนนี่เกกษัตริย์นี่หงายขัตตมอนนี่คว่ำครับ
ขัตตะมอนผู้ชาย
อ่า ขัตตมอนเพิ่นเว้า
เกกษัตริย์นั่นยิง
แต่ จักเพิ่นสิแปลความจังไดดอกก็ ผู้เพิ่นฮู้จักปัดล้มหายตายจากเพิ่นไปแล้วจักสิไปถามไผ
เอกมาจากตาย
แต่ว่า สิ่งที่มองเห็น ก็คือ มันสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับนี่เพราะว่ากว่าสิเฮ็ดแล้วนี่ โอ้ยมานั่งจักยังสารอยู่นี่ ยังเหลือบ่พออาทิตย์ครับสิฮอบเดือนนี่ ก็ยังบ่แล้วอยู่ครับ ยังขั้นตอนสุดท้ายคือกับประดับตกแต่งด้วย ดอกไม้ครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม ครับดอกไม้ แต่ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเขาใส่ กิ่งมอนครับกิ่งมอนนะ มาปาดมาเฉือนให้เป็นรูปดอกไม้ครับ แต่ตอนนี้เขาใส่ดอกไม้สดเลยครับ
ม่วนนี่ได้ห่านป่านดอกไม้ก็ได้ ผู้บ่าวผู้สาว
เพิ่นกำลังเฮ็ดครับอันนี้ ก็หัวหน้าทีมแหละครับเพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นเป็นผู้อาวุโส โอ้อายุเพิ่นนี่ สิแปดสิบแล้วได้ครับ แต่ว่าหน้าตานี่โยปานคนหกสิบก็บ่ปาน
บ่ได้เอาไปบ้านใดแล้วยันเขา
อ่า
ให้มันไปใส่
อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เพิ่นชอบออกกำลังกายครับเดิน มื้อละสามชั่วโมงได้ครับ ตอนเช้าตีห้าเพิ่นก็ออกเดินแล้ว
เข้าไปอีกแม่ก็จะได้คันแนวกว่า
คันในคันในแนวเพิ่นก็โอ้ฉันอยากได้แนวเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเอาครับ เอาพฤติกรรมของเพิ่นได้ก็ไปเฮ็ดครับ สิไป เอาแนวแนวอื่นบ่เป็นได้ตอนนี้เพิ่น ก็ยังนั่นได้ครับ
เอาแนวแนว
อ่า เพิ่นมักอยู่ดอกแนวอื่นก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาเถอะ
พักแล้ว
นั่นสิสร้างปัญหาตืม ค่าประกอบกันกับ แต่แต่ละเสานี่ครับแต่ละเสาแต่ละลักนี่ ใส่ ชิ้นส่วนที่สานไว้นี่ เก้าเก้าอันครับ เก้าอัน ทั้งเบิดนี่ทั้งเกกษัตริย์นี่ก็ เมื่อเฮ็ดแล้วแล้วนี่ก็ มีอยู่แปดลัก ขัตตมอนนี่ก็แปดลักคือกันครับกฐินสองกองกองละแปดครับ เอาประกบกัน ตั้ง ตั้งคู่กันครับบ่แม่นประกบกันดอก เดี๋ยวพอเพิ่นเฮ็ด แล้วเรียบร้อยเบิดทุกอย่าง ผมสิ เอาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ครับอันนี้คือเกศกระฉัตรนะครับที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยังเหลือแต่ประดับตกแต่งครับ อันนี้ก็ ใส่ไปเป็น บริวาร องค์กฐิน สองกองครับอันนี้ จำนวนแปดอันครับ ส่วนด้านนี้ครับด้านนี้นี่เป็นขัตตะมอญครับ ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นความแตกต่างกันนะครับอันนี้ อันนี้ขัตตะมอญ ก็มีอยู่ แปดลักคือกันครับ ยังเหลือแต่ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ครับ คลิปนี้ก็คือสิพ่อสามีเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ